ปิดตำนานตี๋ใหญ่กับความจริงที่ยังเป็นปริศนา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับพาดหัวข่าวสะเทือนขวัญ ปิดบัญชีตี๋ใหญ่ ตำรวจรุมซันโวเสียชีวิตคาเบาะรถ ไม่ว่าจะเป็นละคร หนังสือ หรือคำบอกเล่า ทุกคนต่างเชื่อว่า ตี๋ใหญ่จบชีวิตลงด้วยการถูกวิสามัญฆาตกรรม ทว่าความจริงอาจมีมากกว่าหนึ่งด้าน แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สามสิบ ปีให้หลัง บทสัมภาษณ์จากพยานปากเอก ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วินาทีเป็นวินาทีตาย ได้ปรากฏขึ้น เปิดเผยแง่มุมใหม่ที่ประวัติศาสตร์อาจไม่เคยบันทึกไว้ ผู้สัมภาษณ์บอกว่า ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ พยานบอกว่า ปีหน้าผมก็เกษียณแล้วครับ ปีนี้อายุ ห้าสิบเก้า ผู้สัมภาษณ์บอกว่า พี่เห็นวินาทีที่ตี๋ใหญ่ถูกยิงเลยใช่ไหม พยานบอกว่า ผมไม่เห็นหรอกครับ แต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดชัดๆ ตอนนั้นมีแค่ผมกับลูกพี่เพียงสองคนเท่านั้น บทสรุปที่เป็นปริศนา เรื่องราวของจอมโจรในตำนานผู้นี้ยังคงเป็นหัวข้อที่น่าศึกษา ทั้งในเชิงชีวประวัติและอาชญาวิทยา สิ่งไหนคือเรื่องจริง สิ่งไหนคือเรื่องเล่า เรานำมาเสนอเพื่อเป็นข้อมูลให้คุณได้ร่วมหาคำตอบด้วยตัวเอง ติดตามต่อหน้าสอง